บ้านหนิงปณิตา ยืมตังนางเอกเป็นค่าเทอมส่งน้องเรียน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบสำหรับหนิงปณิตา ธรรมวัฒนะปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง เกิดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยหนิงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เรียนชั้นม ห้า ด้วยการถ่ายโฆษณาและนางแบบถ่ายแบบให้กับนิตยสารและรับงานแสดงในมิวสิกวิดีโอต่างๆ ต่อมาในขณะที่เรียนอยู่ระดับปริญญาตรีปี สาม หนิงได้รับโอกาสให้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดบริษัทดีด้าวิดีโอโปรดักชั่นจำกัดและช่องหลากสี โดยในช่วงแรกหนิงได้เริ่มต้นมีผลงานการแสดงกับละครแนวย้อนยุค เช่น นาง สิบสอง อุทัยเทวีเป็นต้น โดยส่วนใหญ่เราจะเห็นบทบาทการแสดงของหนิงในบทของนางร้าย หลังจากนั้นก็ได้เห็นผลงานการแสดงของหนิงออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา และปัจจุบันหนิงได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครในบริษัทนีโน่บราเธอร์สจำกัดในสังกัดช่องหลากสีนั่นเอง อย่างไรก็ดีกว่าที่สาวหนิงเองจะประสบความสำเร็จจนทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียว โดยล่าสุดได้มีการเปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนไม่เคยรู้ว่าในอดีตนั้นนางเอกสาวเพื่อนสนิทอย่างสาวนุ่นวรนุชเคยให้หนิงปณิตาธรรมวัฒนะยืมตังเหตุเพราะสมัยก่อนสาวหนิงนั้นยอมรับว่าลำบากไม่ใช่แบบนี้หนิงต้องส่งน้องเรียนและหมุนตังไม่ทันต้องเกิดการหยิบยื่นซึ่งนุ่นก็เป็นคนหยิบยื่นให้เองให้เอาของนุ่นไปก่อน มีแล้วค่อยคืนนั่นเองค่ะ ต้องปรบมือและชื่นชมความเป็นเพื่อนรักที่แท้จริง ไม่เคยทิ้งกันในวันที่ลำบาก จนวันนี้พากันปังสุดๆเลย และในวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของสาวนิ้งที่อยู่กับครอบครัวทั้งสามีและบุตรสาว ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่านักแสดงสาวมากความสามารถอย่างนุ่นวรนุชนั้นเคยเป็นเพื่อนสุดซี้กับหนิงปณิตา แต่ช่วงหลังๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆห่างกัน จนทำให้หลายคนสงสัยว่าสองเพื่อนซี้มีปัญหาทะเลาะอะไรกันหรือไม่ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีภาพของนุ่นวรนุชและหนิงปณิตาถ่ายรูปคู่กันออกมาทำเอาหลายๆคนได้นึกถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกครั้ง ล่าสุดนุ่นมานั่งในรายการของมดดำคชาภา ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะสอบถามเรื่องความสัมพันธ์ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมากับหนิงว่าทะเลาะกันจริงหรือไม่ โดยนุ่นบอกว่าถึงเราไม่ได้เจอแต่ก็มีนัดทานข้าวกันเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้หนิงเองเขาก็ยุ่งมากเป็นผู้จัดละคร แล้วที่เจอกันก็เป็นงานเปิดละคร แต่เจอก่อนก็แชทคุยกันว่ามากี่โมง เดี๋ยวเจอกันก็เป็นกำลังใจให้เขาค่ะ ถ้าถามว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันบ้างไหม ก็คงมีบ้างเป็นเรื่องปกติของเพื่อนๆค่ะ แต่ตอนนี้ทุกคนก็มีชีวิตของตัวเอง มีครอบครัวแตกต่างกันออกไป แต่ว่านุ่นเองก็ยัง support เขานะคะ เรียกได้ว่าทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเพื่อนกัน และทางนี้หากใครได้ติดตามความน่ารักของสองเพื่อนซี้ รวมถึงชีวิตของสาวหนิงปณิตาเพิ่มเติม ก็สามารถไปติดตามต่อกันได้ที่ Facebook หรือ Instagram ส่วนตัวกันได้เลยค่ะ